สวัสดี เย็นวันที่ 11 กันยายนนะครับ เช่นเคยกับวิดีโอ ทรงพลแซ่ฉี่ประชาสัมพันธ์ งานอุโบสถวัดนาม่วงวันนี้นะครับ กับ จิตอาสา สร้างอุโบสถวัดนาม่วงนะครับ วันนี้ก็มี การ ก่อสร้างเดินหน้าไปทีละนิดทีละน้อยนะครับ ตอนนี้ข้างหน้าภาพที่ท่านได้เห็นนะครับเป็น ทางซ้ายก็จะเป็นพระคุณเจ้านะครับ ทางซ้ายพระคุณเจ้ากำลัง รีดไม้นะครับ ด้วยเครื่องรีดไม้ เป็นไม้เพดานอุโบสถนะครับ รีดไม้ไว้ แล้วข้างหน้านะครับที่เป็นกลุ่มเจาะอยู่นะครับ เป็นพิราบนะครับ กำลัง เจาะนะครับเพื่อฝังเหล็ก เป็นการ เสริมเหล็ก ของ ฐานบัวหงายนะครับ นั่นคือเสริมเหล็กฐานบัวหงาย แล้วก็ ผูกเหล็กไว้ในวันนี้เลยนะครับ แล้วเสียงที่ท่านได้ นี่คือเสียงไฟเบอร์นะครับกำลังตัดเหล็กส่ง เพื่อติดตั้งในฐานบัวหงายนะครับ ส่วนข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ได้สเปคเหล็กมาแล้วก็ส่ง ไปให้ฐาน บัวผูกเหล็กนะครับทางนู้นก็จะผูกตาม ก็ อาจารย์โชคดีของเราก็อยู่ด้านบนครับ กับช่าง ปรับแต่งระดับ ระแนงนะครับนี่คือ ปรับแต่งระดับระแนงเพื่อให้ได้ ความเสมอนะครับของระแนงกระเบื้องอุโบสถนะครับเป็น ระแนงกระเบื้อง เกล็ดปลานะครับเป็นกระเบื้องเกล็ดปลาที่ ได้ประชาสัมพันธ์ไป กับ ลงเลข บัญชีวัดไปนะครับซึ่งเป็น ระแนงกระเบื้องเกล็ดปลานะครับ เกล็ดปลา สั่งตรงจาก อ่างทองนะครับ ซึ่งได้ประชาสัมพันธ์ไปที่แผ่นละ10 บาทนะครับ แผ่นละ10 บาทได้ ประชาสัมพันธ์ให้ร่วมอนุโมทนากันทุกท่าน ได้เป็นเจ้าภาพกระเบื้องอุโบสถวัดนาม่วงนะครับ ตอนนี้อาจารย์โชคดีก็กำลัง จับระดับ ระแนงนะครับเอาระดับระแนง ตกแต่ง เพื่อความเสมอเล็กน้อย เสียงไฟเบอร์นะครับที่ท่านได้ยินคือเสียงไฟเบอร์ แล้วก็เสียง เครื่องรีดไม้หรือเครื่องกบไม้นะครับ ซึ่ง ฝ่ายหนึ่งก็กบไม้นะครับ นี่ ที่พระสงฆ์ละไมได้ทรง รับนะครับ หลวงพี่แป๊กหลวงพี่ตูนะครับ วันนี้ที่ วัดนาม่วงก็นะครับ รายงานประชาสัมพันธ์เช่นเคยอนุโมทนาบุญกันทุกท่านได้อนุโมทนาบุญนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ สำหรับ ประชาสัมพันธ์ กลุ่มจิตอาสาสร้างอุโบสถวัดนาม่วง ข้างบนหลังคาก็มี ที่ฐานบัว หงายฐานบัวอุโบสถนะครับก็มีที่ พระคุณเจ้าก็มีอนุโมทนาบุญครับ